นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อ ห้า ปีก่อน ผมเริ่มเรื่องด้วยเสียงทุ้มนุ่ม ตอนนั้นผมเป็นมือกีตาร์ของวงโรงเรียน ไฟแรงสุดๆ ซ้อมทุกวัน กะว่าจะไปแข่งระดับประเทศให้ได้ แต่แล้ว อุบัติเหตุเกิดขึ้นเร็วมาก ผมจำอะไรแทบไม่ได้ รู้แค่ว่าแขนขวาผมใช้การไม่ได้อีกต่อไป เสียงเพลงเศร้าดังขึ้น ความฝันที่จะเป็นมือกีตาร์ดับวูบ ผมท้อแท้ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น วันหนึ่งผมดังเอิญเจอคุณลุงคนหนึ่งในสวนสาธารณะ แกเล่นกีตาร์ด้วยมือข้างเดียว ผมตกใจมาก ถามแกว่าทำได้ยังไง แกบอกว่าความพิการไม่ใช่จุดจบ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แกสอนผมเล่นกีตาร์ด้วยมือซ้าย มันยากมากๆ แต่ผมไม่ยอมแพ้ เสียงเพลงเปลี่ยนเป็นจังหวะที่สนุกสนานขึ้น วันนี้ผมกลับมาเล่นกีตาร์ได้อีกครั้ง อาจจะไม่เก่งเท่าเดิม แต่ผมมีความสุขมากกว่าเดิม อย่าให้ข้อจำกัดมาหยุดยั้งความฝันของคุณ จำไว้ว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ